เขมรเย้ยได้ไม่นาน เจอคนลาวแห่มาหุบปาก พร้อมแห่ระดมเงินบริจาคทั่วประเทศ เพื่อช่วยไทยน้ำท่วมทันที และลั่นไม่เคยลืมบุญคุณไทยช่วยน้ำท่วมเขื่อนแตก โดยก็ยังถือว่ารุนแรงและน่ากังวลมากๆ ต่อกับสถานการณ์น้ำท่วมที่ภาคใต้ โดยเฉพาะที่สงขลาหาดใหญ่ ที่ตอนนี้ยังคงมีประชาชนจำนวนมาก รอคอยความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ และอาสาทุกๆคนที่เข้ามาช่วย ถึงแม้จะลำบากแต่ทุกคนก็ช่วยกัน และรอความหวังอยู่เสมอ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แน่นอนว่าเรื่องนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศ ที่ถือว่าเป็นน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบ 300 ปี ที่ทำเอาตอนนี้ดังไกลไปถึงเพื่อนบ้านแล้ว และแน่นอนครับ หนึ่งในเพื่อนบ้านที่คอยเสือกและกำลังเยาะเย้ยอย่างหนัก นั่นก็คือเขมร ที่ตอนนี้กำลังประโคมข่าวน้ำท่วมไทยกันอย่างหนัก ที่เรียกได้ว่ามาแทบทุกสำนักข่าว ทุกโพสต์ของชาวเขมร จะมีการแชร์ภาพและคลิปน้ำท่วม พร้อมระบุข้อความว่า นี่คือคำสาปและเยาะเย้ยไทยกันสนุกปาก อย่างคนนี้นะครับ อินฟลูชาวเขมรที่ชอบแซะไทยเป็นกิจวัตรประจำวัน ได้โพสต์ข้อความว่า ฟ้าดินกำลังสาปแช่งชนชาติที่ลบหลู่บุญคุณบรรพบุรุษเขมร เพราะตอนนี้น้ำท่วมลงมาเพิ่มประเทศไทยอีกแล้ว โดยมีอาจารย์หมอดูบอกว่า คนไทยทั้งหลายต้องสวดขออโหสิกรรม ต่อดวงวิญญาณบรรพบุรุษเขมร และถ้าเห็นคนเขมรที่ไหนก็ให้ไหว้ตรงนั้น ถึงจะพ้นจากคำสาปนี้ได้ โอ้ สงสัยมันบ้าเข้าเส้นเลือดจริงๆ ไม่แปลกใจทำไมคนถึงโง่ เรียนแค่ 2 ชั่วโมง และยิ่งหนักไปกว่านั้นนะครับ ในคอมเมนต์ก็แห่เชื่อพร้อมบอกว่า นี่นะคือคำสาปแห่งนครวัด เพราะเสียมทำลายปราสาทพระวิหาร ทำบาปต่อชนชาติเขมร ก็เลยโดนคำสาปของบรรพบุรุษเขมร และความโกรธของพญานาค ตอนนี้น่ะบรรพบุรุษเขมรแห่โกรธจนไม่อาจจะรับรู้อะไรอีกแล้วนะ ยังไม่จบเท่านี้นะครับ ยังมีอินฟลูเขมร โรนา อินฟลูเขมร ได้ทีสาปแช่งไทย บอกว่าปีนี้ไทยน้ำท่วมหนักที่สุดเลย แผ่นดินก็ถล่ม เพราะว่าเป็นปีที่ไทยรุกรานเขมร ทำร้ายและใส่ร้ายประชาชนเขมร ดังนั้นปีนี้ไทยโดนคำสาปแล้วแน่นอน และขณะเดียวกันก็มีหนุ่มเขมรออกมาโชว์แมน ทำเป็นมีน้ำใจ บอกว่าคนไทยที่โดนน้ำท่วมบอกผมได้ เดี๋ยวผมไปช่วยนะครับ เห็นแล้วสงสาร ไปบอกผู้ใหญ่ประเทศผมก็ได้ว่า ให้กัมพูชามาช่วยประเทศไทยหน่อย เห็นคนไทยลำบากไม่มีอะไรกิน คนไทยไม่ต้องอายนะครับ ขอความช่วยเหลือเข้ามาได้เลย แหม อ่านแล้วก็อยากจะขำให้ฟันร่วง ตัวเองยังแทบจะเอาตัวเองไม่รอด ข้าวยังจะไม่มีกิน แต่ดันมาเสนอหน้าจะช่วยไทยด้วยความสมเพช ฟังแล้วมันคันยุบยิบในหัวใจจริงๆครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเก่งแต่ปากของจริง ดีแต่เคลม ดีแต่แซะ แต่น้ำใจจริงๆ แทบหาไม่เจอ แต่ช้าก่อนครับ ในขณะที่ฝั่งหนึ่งกำลังเห่าหอนเยาะเย้ยกันอย่างสนุกปาก ผมอยากจะตัดภาพมาที่เพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งที่มีแม่น้ำโขงกั้นกลาง เหมือนกัน แต่ระดับจิตใจต่างกันราวกับเทวดากับนรก นั่นคือพี่น้อง สปป.ลาวครับ ทันทีที่ข่าวพี่น้องชาวไทยภาคใต้กำลังจมน้ำวิกฤตหนักในรอบหลายร้อยปี ในขณะที่พวกเขมรบางกลุ่มกำลังหัวเราะ เชื่อไหมครับว่า คนลาวเขาไม่ขำด้วย และสิ่งที่เขาขำมันคือตบหน้าพวกเนรคุณจนหน้าชา ในโลกโซเชียลของฝั่งลาวตอนนี้ #SaveThailand และ #PrayForThailand กำลังพุ่งทะยานขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ไม่มีการพูดเรื่องคำสาปงมงาย ไม่มีการทวงบุญคุณบ้าบอคอแตกอะไรทั้งนั้น มีแต่คำว่าพี่ไทยสู้ๆ และคนลาวไม่ทิ้งกัน โดยเฉพาะมาล่าสุดครับ ได้มีอินฟลูลาวแห่กันโพสต์ช่วยบริจาคน้ำท่วมภาคใต้ของไทย อย่างเธอคนนี้ได้โพสต์ว่า ขอเชิญพี่น้องลาวร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมหนักที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ประเทศไทย พวกเราขอเป็นตัวแทนของคนลาวทุกคน เปิดรับบริจาค ระดมทุนเพื่อซื้อเครื่องอุปโภคบริโภค เช่น ข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม ผ้ากบ และสิ่งของจำเป็นต่างๆ เพื่อนำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยในครั้งนี้ ขอให้ช่วยกันคนละ 5 บาท 10 บาทก็ยังดี เมื่อบ้านเมืองเรามีวิกฤต เขาก็ไม่เคยทอดทิ้งเรา เราก็ไม่ควรทอดทิ้งเขาเช่นกัน เซฟหาดใหญ่ เมื่อบ้านเมืองเรามีวิกฤตตอนเขื่อนแตก เขาก็หลั่งไหลเข้ามาช่วย แล้วเราจะมานั่งดูเฉยๆ ไม่ช่วยอะไรได้อย่างไร ช่วยได้นิดหน่อยก็ยังดี หน่วยงานของเราจะเป็นตัวแทนของไปยังอำเภอหาดใหญ่ในครั้งนี้ ขอให้ทุกคนร่วมบริจาคกันเข้ามาเยอะๆ เด้อ และนอกจากนี้ก็ยังมีด้านบ่าววิน วิลเลียม อินฟลูพ่อค้าลาว ได้มอบเงินบริจาคถึง 2 ล้านบาท พร้อมข้าวของไปช่วยน้ำท่วมแล้วเช่นกัน จนทำให้งานนี้เองก็ยังมีชาวลาวในคอมเมนต์นะครับ ก็แห่กันช่วยบริจาคเงินน้ำท่วม คนละล้าน 2 ล้านกันเพียบ แถมคอมเมนต์ไว้ว่า ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทางประเทศไทยเด้อ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ดีๆ ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกัน เพราะที่ผ่านมาช่วงเขื่อนแตกที่ลาว ก็มีแต่ประเทศไทยเข้ามาช่วยลาว ถึงตอนนี้เราก็ต้องไปช่วยไทย ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์ชาวลาวนะครับ ที่แห่กันให้กำลังใจและช่วยไทย พร้อมระบุย้อนไปถึงปี 2018 ตอนเกิดเหตุการณ์ใหญ่ เขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยที่อัตตปือ ซึ่งไทยก็เคยเข้าไปช่วยลาวครั้งมโหฬาร ทั้งทหาร หน่วยซีล เฮลิคอปเตอร์ ชุดแพทย์สนาม รวมถึงเงินบริจาคและสิ่งของจากประชาชนไทยทั้งประเทศ
ลาวไทยเฮาสิบ่ถิ่มกัน ล่าสุดพลังโซเชียลอยู่ประเทศลาวรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน สมทบโอนเงินได้ 20 ล้านกีบพี่น้อง เพื่อที่จะไปช่วยเหลืออุทกภัยน้ำท่วมอยู่ภาคใต้ สงขลา หาดใหญ่ ประเทศไทย ได้ 20 ล้านกีบแล้ว คืออุทกภัยน้ำท่วมอยู่ประเทศไทยในครั้งนี้ เฮ็ดให้คนลาวได้นึกถึงในอดีตตอนที่น้ำท่วมอยู่ภาคใต้ของลาวเนาะ แล้วประเทศแรกๆ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนั่นก็คือประเทศไทย แล้วคนลาวก็เลยนึกถึงอยากจะตอบแทนบุญคุณครั้งก่อนเนาะ เฮ็ดให้คนลาวเฮาแบบเบิ่งข่าวเห็นข่าวแล้ว จะทนเบิ่งซื่อๆ บ่ได้เนาะ ก็เลยเกิดการร่วมมือเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อที่จะโอนเงินสมทบช่วยเหลือน้ำท่วมอยู่ประเทศไทย โห พี่น้อง บ้านพี่เมืองน้องเนาะ ลาวไทยเฮาสิบ่ถิ่มกัน คนนี้เห็น อยู่ในโซเชียลอยู่ลาวแล้ว รู้สึกแบบตื้นตันเนาะพี่น้องเนาะ แบบคนลาวคนไทยเฮาแบบเป็นบ้านพี่เมืองน้องแล้ว เฮาจะบ่ถิ่มกัน โดยที่จะให้แบบประเทศใดประเทศหนึ่งลำบากอยู่ฝ่ายเดียวบ่ได้เนาะ ตอนที่อยู่ประเทศลาวเฮาลำบาก พี่น้องฝั่งไทยให้การช่วยเหลือแบบหลั่งหลายแฮงเนาะ หลั่งหลายเข้ามาช่วยเหลืออยู่ลาวหลายแฮง แล้วตอนนี้อยู่ไทยเองน้ำท่วมเนาะ คนลาวเองกะทนเบิ่งทนเห็นซื่อๆบ่ได้เนาะ ก็เลยต้องสมทบกันพี่น้อง ช่วยเหลือกันเนาะ เฮาจะเห็นแบบ คนเฮาเนาะ จะเห็นว่าประเทศใดที่จริงใจกับเฮา กับตอนที่ประเทศเฮาลำบากแล้วได้รับผลกระทบนี่แหละพี่น้อง จะได้เห็นใจคนเฮาก็ตอนนี้แหละเนาะ อย่าลืมไปสมทบกันหลายๆเนาะ สำหรับไผที่อยากสมทบโอนเงินไปซอยน้ำท่วมอยู่ฝั่งไทยเนาะ อยู่เพจเอื้อยลาวเด้อ
พี่น้องชาวใต้ทุกคนนะครับ ของวินกำลังไปนะครับ เมื่อวานไปละล้านหนึ่ง วันนี้เพิ่มอีกล้านหนึ่งครับ จะกี่ล้านก็ว่ากัน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ อันนี้เป็นพวกอาหารแห้งนะครับ นมมาม่าเอาแบบที่ไม่ใส่เป็นซองนะครับ เป็นกระป๋องตามรีเควสนะครับ และนมทุกแบบเลยนะครับ อาหารหมา อาหารแมว แล้วนี่ ปุ๋ย ไอ้พวกเสื้อชูชีพมายังอะ มาแล้วค่ะ อยู่นู่นค่ะ โอเค หนูข้าวถ้าไม่พอหนูเอามาเพิ่มให้พี่เลยนะ พี่ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ กำลังไปนะครับพี่ เป็นพวกปลั๊กไฟ power bank นะครับพี่ ที่นอน โซลาร์เซลล์นะพี่ ยานะครับ รักษาโรคนะครับ พวกน้ำกัดเท้านะครับ เสื้อชูชีพนะครับ ยาแก้ปวด ยาแก้ไข้นะครับ ทุกอย่าง น้ำดื่มพี่ แล้วก็หนูติดอะไรอันนี้ power bank เหรอ อันนี้ล่ะ ที่นอน ผ้านวมใช่ปะ อ่ะ แล้วหนูบอกให้เขารีบเอามา ของอีกแมคโครอีกอ่ะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ทุกคนนะครับ สู้ๆ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ของวินกำลังไปเพิ่ม กี่ล้านก็ว่ากันพี่ ไม่เป็นไร สู้ๆ เต็มที่นะครับ ทีมงานทุกภาคส่วนเลย วินเป็นกำลังใจให้นะทุกคนนะ คือเห็นแล้วอดใจไม่ไหวอ่ะพี่ สู้ๆ ทุกคน ของวินกำลังไปเพิ่ม
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดลี่ดราม่า